บ้านผมก็นั่งยางไปคนหนึ่ง
แล้วทีนี้เนี่ย ในยุคนั้นเนี่ยองค์นี้เนี่ยสร้างประสบการณ์เช่นไร มีอยู่วันหนึ่ง มีผู้หญิงคนหนึ่งมาหาเรา แล้วก็เลยบอกว่า คือมาหาเราเราก็เลยจะขอรูปหล่อรุ่นนี้เราบอกองค์เล็กๆเราเลยถามขึ้นว่าเอ้าแล้วเจ้ารู้ได้อย่างไร เขาบอกว่า น้องสาวเคยได้ไปเอาแล้วเจ้าเคยมาที่นี่ไหม เขาบอกเขาเคยมาครั้งแรกเอาแล้วมาถูกได้อย่างไร น้องสาวเคยมาที่นี่ก็เลยเล่าให้ฟัง แล้วทีนี้เนี่ยเราก็เลยถามอีกว่าแล้วทำไมน้องสาวจึงไม่มาด้วย ตายแล้วเอ้าทำไมตาย ถูกยิงตาย เอ้า ถูกยิงตายเนี่ย แล้วจะขอของเราไปทำไม เนี่ย รุ่นเนี่ย แล้วจะขอไปทำไมเมื่อของเราถูกยิงก็ตาย แล้ว เราก็เลยถามว่าเขาแล้วถูกยิงตรงไหนตรงหัวกี่นัด2 นัด เขาก็เลยเล่าให้ฟัง ทีเนี้ย เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่า วันนั้นเนี่ย ประมาณบ่ายๆเย็นๆเนี่ยมีรถไม่ติดป้ายทะเบียนสีดำจอด เสร็จก็มีคนลงมา ยิงเขา ยิงน้องสาวเขาเขาก็อยู่ตรงนั้นยิงเลยเขาก็มันกำลังอุ้มลูกอยู่ ยิงไปยิงแชะแชะแชะ ทีนี้เนี่ยก็เห็นสร้อยทองอยู่ที่คอใช่ไหม เขาเลยจับออกมากระตุกออกมาปุ๊บ มันได้ไอ้คนนั้นก็เลยได้ทั้งพระก็เลยได้ทั้งทองไปด้วยแต่ยิงไปอีก ก็เลยยิงเข้าไปที่ศีรษะ2 นัดก็เลยตาย เลยตายคาที่เลย อันนี้ก็เป็นที่มาแล้วผู้หญิงคนนั้นก็มาเล่าให้เราฟังก็จะมาขอพระรุ่นนี้แหละเนี่ย
โหดเล็กรุ่นแรก
รูปหล่อเกิดที่เนี่ยอันนี้เกิดที่จังหวัดเพชรบูรณ์
ใช่ครับรุ่นแรกปี 37
บอก แล้วไปซื้อถุงเข้ามาเท่าไหร่ ค่าส่งค่ารถ ค่า
นะครับ
มาเอาถึงที่เลยครับ
ผมมาเอาถึงที่เลย
อะ
ผมมา
ไม่ใช่ องค์นี้เท่าไหร่เนี่ย
โอเค
คือทั้งสามองค์เลยครับพี่
ทั้งสี่
3 องค์1,400 บาทครับหลวงพ่อ
โอ้ยอันนี้ถูกยิ่งกว่าอะไรอีก
ครับ
รุ่นแรก
คือของพวกนี้มันต้องอยู่ที่คนศรัทธา
รุ่นแรกด้วยนะ
คนถึงไอ้พวกนี้ถ้าอยู่กับคนที่ไม่มีศรัทธาก็เหมือนเศษทองเหลืองเศษทองแดง
คือ
ถ้าอยู่คนที่มีศรัทธาก็จะกลายเป็นของวิเศษ
ผมอยาก คือผมอยาก